สวัสดีครับผมผอ.หนุ่มนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องของชีวประวัติและก็ทฤษฎีหลักของวิลเฮล์ม วุนต์นะครับวิลเฮล์ม วุนต์นั้นเกิดเมื่อปีคริสตศักราช 1832 ถึง 1920 เป็นนักจิตวิทยาชาวเยอรมันนะครับเป็นนักปรัชญาและนักสรีรวิทยาที่มีชื่อเสียงในการสร้างห้องปฏิบัติการทดลองทางจิตวิทยาครั้งแรกในคริสตศักราช 1879 ที่เมืองไลซิกประเทศเยอรมนีนะครับหรือที่รู้จักกันในนามของสถาบันจิตวิทยาการทดลองปัจจุบันเขาได้ถูกยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิทยายุคใหม่นะครับวุนต์เนี่ยยังเป็นผู้นำทางทฤษฎีจิตวิทยาเชิงโครงสร้างที่พัฒนาโดยเอ็ดเวิร์ด เบรดฟอร์ด ทิชเชอร์ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาที่ยอดเยี่ยมทางด้านนี้นะครับโดยทฤษฎีความรู้นี้พยายามที่จะวิเคราะห์ประสบการณ์ของแต่ละบุคคลตลอดชีวิตของเขานะครับเขาได้เข้าใจแล้วก็ศึกษาเครือข่ายองค์ประกอบและได้รับการฝึกฝนในมหาวิทยาลัยทางการแพทย์โดยนักจิตวิทยาชาวเยอรมันท่านนี้ได้กลายมาเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะครับในช่วงครึ่งหลังศตวรรษที่ 19 แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของศตวรรษที่ 20 ในด้านจิตวิทยานะครับ ความสำคัญก็อยู่ที่ความจริงที่วุนต์เนี่ยเป็นคนแรกที่ตรวจสอบพฤติกรรมของมนุษย์ทางวิทยาศาสตร์สำหรับเรื่องนี้เขาได้เดินตามรอยของเอิร์น เฮนเวเบอร์ซึ่งเขามักจะเรียกว่าพ่อผู้ก่อตั้งจิตวิทยานะครับความคิดและวิธีการแสดงของแต่ละบุคคลนั้นเป็นเป้าหมายของความรู้ของนักปรัชญาและนักจิตวิเคราะห์อื่นๆแล้วก็ความแตกต่างก็คือวิธีการที่ใช้ในขณะที่นักคิดคนอื่นๆเนี่ยให้ความสำคัญกับความคิดที่เป็นนามธรรมหรือเป็นการพูดนอกเรื่องแต่วุ้นเนี่ยเขาเอาวิธีการทางวิทยาศาสตร์และก็ระบบเนี่ยมารวมเป็นระบบระเบียบที่ลงตัวนะครับวิลเฮล์ม วุนต์เนี่ยนะครับมีอาชีพที่ดีมากคือเขาทำงานอยู่ที่เมืองไลซิกนะครับประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นแหล่งอ้างอิงทางจิตวิทยาในระดับโลกเลยนะครับเขาได้รับการยกย่องในพลัวเรแมไรไพรส์สำหรับวิทยาศาสตร์และศิลปะหรือปริญญาเอกกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยไลซิกแล้วก็มหาวิทยาลัยกอตเทนเจนเขายังได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์จากสมาคมวิทยาศาสตร์ 12 แห่งทั้งในเยอรมันและก็ต่างประเทศนะครับวิลเฮล์ม แม็กซิเลียน วุนต์เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมคริสตศักราช 1832 ในเขตแนคคาเราซึ่งตั้งอยู่ในเขตชานเมืองของเมืองอุตสาหกรรมมันไฮประเทศเยอรมันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวิลเฮล์ม วุนต์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในวัยเด็กของเขาเนี่ยในเมืองที่ถูกเรียกว่าไฮเดนไซซึ่งตั้งอยู่ในเมืองบรูซานเขาเป็นลูกชายคนที่ 4 ที่เกิดขึ้นโดยบาทหลวงโปรเตสแตนต์มิกซิเลียนวุนต์และก็มาเรียฟิลโดไรนีอาโนซึ่งพ่อและแม่นะครับมีญาติที่เป็นคนที่มีปัญญาเป็นแพทย์เป็นครูอาจารย์เป็นนักจิตวิทยาวุ้นถูกเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กเพียงคนเดียวเนื่องจากพี่ชายทั้งสองคนของเขาเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่เขาจะคลอดและคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ถูกส่งไปเรียนกับป้าที่โรงยิมในไฮเดนเบิร์กนะครับในวัยเด็กของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนสงบเขาไม่ค่อยมีเพื่อนในช่วงอายุของเขาเขาจะอุทิศตนเนี่ยเพื่อการอ่านและการศึกษาเขาสร้างมิตรภาพที่ยอดเยี่ยมกับศิษยาภิบาลของพ่อซึ่งมักจะมาเป็นติวเตอร์ให้กับตัววุ้นอยู่เสมอการอ่านเนี่ยเป็นความปรารถนาเดียวของเขาและได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมจากห้องสมุดของพ่อเขาหลังจากเขาเรียนที่โรงเรียนไฮเดนไซเป็นเวลาหลายปีเขาก็เข้าสู่โรงยิมแห่งบรูซานซึ่งเขามีช่วงชีวิตที่เลวร้ายมากเป็นครั้งแรกที่เขาอยู่ห่างจากครอบครัวของเขาเองนะครับต่อมาในปีคริสตศักราช 1851 เขาเข้ามหาวิทยาลัยที่บังกาซึ่งในที่สุดเขาก็ได้ย้ายไปที่ไฮเดนเบิร์กแล้วก็ได้รับปริญญาเอกด้านการแพทย์ในคริสตศักราช 1856 ซึ่งเขาได้รับปริญญาเอกด้านการแพทย์ในคริสตศักราช 1856 ในช่วงที่เขาเรียนเนี่ยเขาได้ใช้เวลาเรียนกับนักกายวิภาคศาสตร์และนักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าโยฮันเนสปีเตอร์มุลเลอร์เป็นนักฟิสิกส์และนักกายภาพบำบัดในการเรียนครั้งนี้นะครับทำให้เขาได้มาเป็นครูแล้วก็เริ่มสอนในเรื่องของสรีรวิทยานะครับจากคริสตศักราช 1857 ถึง 1867 เป็นเวลาถึง 10 ปีเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์ที่สถาบันสรีรวิทยาในไฮเดนเบิร์กอีก 2 ปีต่อมานะครับนักสรีรวิทยาและนักวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์เฮมันฟอนเฮมโฮลได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้สอนทำให้วิลเฮล์ม วุนต์เนี่ยเป็นผู้ช่วยของเขาอีกทีหนึ่งในคริสตศักราช 1862 เขาบรรยายครั้งแรกในด้านจิตวิทยาและในคริสตศักราช 1867 วุนต์เริ่มเรียนจนเป็นรองศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาการแพทย์และมนุษยวิทยานะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อเฮมันฟอนแฮมโฮลได้ย้ายไปที่เบอร์ลินในปีคริสตศักราช 1871 วิลเฮล์ม วุนต์ไม่สนใจที่จะเข้ามาแทนที่เฮมันฟอนแฮมโฮลนะครับในระหว่างคริสตศักราช 1863 ถึง 1874 เขาเผยแพร่งานที่รู้จักกันดีของเขาที่ชื่อว่า Grundschatz der Physiologischen Physiologie ในหนังสือเล่มนี้นะครับวุ้นพยายามที่จะรวมเข้าด้วยกันระหว่างสรีรวิทยากับจิตวิทยานะครับนอกจากนี้ในคริสตศักราช 1884 เขาเริ่มสอนปรัชญาอุปนัยที่มหาวิทยาลัยซูริกสำหรับที่นั่นนะครับเขาได้รับการยอมรับในการสอนวิชาปรัชญาในไลซิกคำสอนของเขาก็เริ่มต้นโดยการประชุมใหญ่ที่เรียกว่า logic และวิธีการที่เกี่ยวข้องกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาตินะครับไลซิกถือว่าสำคัญมากสำหรับวิลเฮล์ม วุนต์เขาอยู่ในแผนกปรัชญาเมื่อเขาสามารถได้รับความรู้เพิ่มเติมจากสหายของเขาเกือบทั้งหมดและเขาก็ได้ติดตามโจฮานฟิลิสเฮอร์บาร์ตวุนต์เองก็พยายามใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับจิตวิทยาการทดลองของเอิร์นไฮริสเวเบอร์และก็เห็นด้วยกับนักปรัชญาและนักจิตวิทยากุสตาฟ ทีโอดอร์ เฟกเนอร์หลังจากกลายมาเป็นผู้บุกเบิกการทดลองทางจิตวิทยาที่พัฒนาโดยวุนต์นะครับเหนือสิ่งอื่นใดนะครับมหาวิทยาลัยไลซิกเป็นมหาวิทยาลัยที่ทำให้เขาโด่งดังเมื่อเขาได้รับการอนุญาตให้ติดตั้งห้องปฏิบัติการเฉพาะทางด้านจิตวิทยาสถาบันจิตวิทยาการทดลองนะครับโดยรากฐานของห้องปฏิบัติการพร้อมกับการตีพิมพ์วารสารแรกของจิตวิทยาในคริสตศักราช 1881 ที่ชื่อว่า Philosophische Studien ที่มีผลลัพธ์ของการทดลองในเรื่องของการดำเนินการที่ประสบความสำเร็จในบรรดาสมาชิกคนแรกของห้องทดลองนี้ก็ได้แก่แกนวิลสแตนลีย์แม็กฟิลดิสเจมแมคคินแคทเทลแอนเฟสเลมานฮิวโกมุสเตอร์เบิร์กและก็อีมิลคีพินโดยสถาบันจิตวิทยาการทดลองของเขาที่มีสมัครพรรคพวกจำนวนมากในหมู่นักศึกษามหาวิทยาลัยที่เสนอจะช่วยเขาในเรื่องของห้องปฏิบัติการและเริ่มที่จะมีการตรวจสอบจิตวิทยาการทดลองตามแนวทางของเขาในฐานะที่มีความแตกต่างและก็สถาบันมหาวิทยาลัยไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องปฏิบัติการซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยจนกระทั่งในคริสตศักราช 1883 ในมหาวิทยาลัยไลซิกเขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นอธิการบดีตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1889 ถึงคริสตศักราช 1890 ทำให้ทดลองนี้ได้รับการอำนวยความสะดวกในเรื่องของการทดลองต่างๆนะครับสำหรับชีวิตอารมณ์อ่อนไหวของเขาในคริสตศักราช 1867 เขาได้พบกับภรรยาที่ชื่อว่าโซฟีเมาได้แต่งงานกันเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2415 แล้วก็มีลูกด้วยกัน 3 คน ชื่อว่าอีลิเนอร์ ลุยและก็แม็กนะครับในที่สุดในปี 1917 นักจิตวิทยาชาวเยอรมันที่มีชื่อเสียงได้ถอนตัวจากการสอนแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยศิษย์ของเขาที่ชื่อว่าฟิลิปครูเกอร์วิลเฮล์ม วุนต์ได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมคริสตศักราช 1920 ในเมืองกอตโบเดนที่อยู่ในเมืองไลซิกประเทศเยอรมนีในอายุ 88 ปีนะครับนี่คือประวัติแล้วก็ทฤษฎีต่างๆของวิลเฮล์ม วุนต์นะครับแล้วพบกันใหม่ในทฤษฎีและนักจิตวิทยาท่านอื่นๆนะครับสวัสดีครับ